อายุพ่อแม่พันธุ์ที่เราสิเอาไปเอาแนวต่อยอดไปเฮ็ดพันธุ์นี่อายุจักเดือนแม่
ประมาณ หกเจ็ดเดือนพุ่นละที่สิไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ทำพันธุ์กันได้ผสมพันธุ์ได้เลย หกเจ็ดเดือน
แต่เราก็ต้องมาคัดอีกรอบแล้วว่าสมบูรณ์บ่สมบูรณ์
แม่น มาคัดอีกรอบที่หนึ่ง นี่ตัวผู้
อัตราส่วนในการขยายพันธุ์ ตัวผู้ สิผสมพันธุ์กับตัวแม่ได้ประมาณจักตัว
ผู้ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่ตัวได้สี่ถึงห้าตัวก็ยังได้ สิบตัวสองหรือสิบตัวสามไม่ใช่แล้ว
การเร่ง ผสมพันธุ์นอกฤดูของแมงดาเราใช้วิธีใด
เปิดสปริงเกอร์ เปิดสปริงเกอร์เป็นหลอกฝนมันได้
เฮ็ดฝนเทียม
เฮ็ดฝนเทียม
มื้อละจักเที่ย
สองเทื่อถึงสามเทื่อ
แล้วแต่สภาพอากาศ
แล้วแต่สภาพอากาศถ้าฝนตกก็บ่ต้องเปิด
เราจับจากบ่อดินไปส่งลูกค้าเลยได้ติ
บ่ต้องเอามาปรับสภาพไว้ข้างเทิงก่อน ให้ บ่กระสังบกก่อน
เราต้องเอามาปรับเพื่อรอคัดตัวแข็งแรงอีก
อืม เพื่อพวกรอคัด ตัวใดแข็งแรงตัวใดดีบ่ดีตัวใดอ่อนแอแน่มัน นี่แน่บ่สมบูรณ์แบบปานใดเฮาไปเฮ็ดแจ่วขาย รอปรับสภาพไว้ นี่แหละลูกปลาใส่เลียนยาวๆอยู่จังซี่ล่ะนี่ ลูกปลา
อาหารที่มันกินดีที่สุดแม่นหยัง
ลูกออดแล้วมันดี
ฮวกกบ
ฮวกกบฮวก
ฮวกเขียด
เขียดเจน่านี่ล่ะแต่ว่าคันน้ำฤดูนี่มันก็สิบ่ได้มี ก็เอาลูกปลาพันธุ์ปลามาใส่
กุ้งฝอยปลาซิว
กุ้งฝอยปลาซิว
ปลาหางนกยูง
แม่น น่ะ ที่มันเก็บนะ
โอ้พี่
อืม
มีลูกปลา ปลามาเสริมให้ลูกค้าเพราะว่าเขาเจ้า สั่งไว้ก็เลยมาอัดอาหารให้ก่อนเดินทางเขาจะได้กินอิ่มกินเต็ม จะได้บ่หิวบ่โหยเมื่อถึงมือลูกค้าแล้วก็ ก็จะลดการน็อกการสูญเสียลงนะคะ ในระดับหนึ่งนะคะอาจจะมีความเสี่ยงบ้างนะคะ มันเดินทางหลายมื้อ เนี่ยค่ะหัวสปริงเกอร์เอาไว้เปิดให้เพิ่นให้แมงดานะคะ ระดับน้ำสิเลี้ยง
สามสิบถึงห้าสิบเซน
พอดีพองาม
พอดีพองามเลยกะเอาเลยครึ่งแข้งหรือบ่ไกลบ่ทันครึ่งก็ได้ ตามส่วนมันเหมาะสม
แต่ละฤดูก็บ่ส่ำกัน
บ่
หน้าหนาวก็ลดระดับลงแหน่อากาศมันเย็นน้ำเย็น
เดี๋ยวนี้เฮ็ดคอกมันก็เฮ็ดง่ายๆง่ายๆจั่งซี้ล่ะ ใส่แผ่นแป้นมาตั้งขึ้นสั้นขึ้น ก้อนอิฐมาติงดันขึ้นใส่ผ้ายางหนาๆมาปู แล้วก็ใส่น้ำไว้เอาผ้าสแลนมาใส่แบบนี้เลยมันยังบ่ได้เปลียงทุนแต่กี้แต่ก่อนซื้อตั้งแต่ผ้าคอก กระสังบก สองพันสามพัน วันนี้บ่ต้องซื้อซื้อผ้า มุ้งเขียวสแลนเขียว ไม้เดียวเฮ็ดได้ตั้งหลายบาดนี้ สบายมากเลย จั่งซี้ล่ะมื้อใดขาดช่างมันมื้อใดขาดเปลี่ยนใหม่
แผ่นสั้นแผ่นขาดวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนเราในบ้านเราก็เก็บมาเฮ็ดได้ค่ะ
อืม
เอามาล้อม ให้แดดส่องถึง
เอา ตัดไปเลย